อ้าวพวกเหี้ยดูโฆษณากูก่อน อย่าเพิ่งข้าม
ตอนนี้ James t ยี่สิบสี่ มีเพจแล้วนะครับ สามารถไปกดติดตามกดเอ่อกดไลค์แฟนเพจของผมได้นะครับ ทุกคนนะครับเผื่อช่อง YouTube ผมลงคลิปไม่ได้ แต่ว่าเฟซเผื่อผมจะลงได้นะครับ ก็สามารถไปดูคลิปที่แบบมันโดนแบนหรือโดนอะไรสักอย่างใน YouTube ก็สามารถไปตามในนี้ได้เลยนะครับ แถมยังมีข่าวสารต่างๆมากมายเผื่อเราจะมีการแจกกิจกรรมอะไรสักอย่าง แล้วก็จะดูกันในเพจนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูคลิปกันเลย คนต่อไปเข้ามา เรื่องจังไรของ Google นายจะหาอะไร
ฉันควรจะไปเที่ยวกะหรี่คืนนี้ไหม
เออ ไม่ได้นะนายควรกักตัว วิธีการสร้างเงินเมีย เออ เอาแบบไหน ขอแบบเนียนๆที่สุดเลย
ดูเด็กเกิลบ้านอาบน้ำ
หำยังมีแรงอยู่วะเนี่ย วิธีบอกรักเกย์
แกดูคนกับมาซี่กันครับ ขอมาดอกไปเลยขอแบบตูดดำๆครับผม
เออ กูสงสารหมาจริงๆนะ
เอ๊ะ ไอสัตว์นี่มันแม่กูนี่ ลูกตู่จะจะกลายเป็นนายกเมื่อไหร่
เออ กูว่าอีกนาน
เย้ไปดีกว่าบทอารมณ์
หาเรื่องคุกให้คุณทั้งมันเลยวันนี้
ขอแบบฟูลเอชดี
ขอดูรูปภาพลุงตู่โชว์ซิกแพคขอแบบตูดล่ำๆล่ำๆแล้วมีหัวนมดำด้วย
โอ้โหเฮียเอ้ยขนาดไม่ถอดเสื้อกูยังอ้วก ถ้าถอดเสื้อกูไม่ตายเลยเหรอวะ
วิธีรักษาสังขะ
อ๋อ ได้ โอเค แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อเดี๋ยว เอาหมอผ่าตัดไข่กูเลย
หืม กูไม่อยากนึกภาพเลย
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
เฮ้ย มึงจะโชว์อะไร เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาของก่อน เฮ้ย มึงใจเย็นสิ กูไม่อยากดูหำ
เจ๊ขอดูหนังโป๊เกย์หน่อยฮะ
อ่ะ นี่ไป
หืมขอแบบใหญ่ๆเลยฮะ
เฮ้ย เรื่องเยอะจริงๆเลย พอใจมึงยัง
ไม่ได้นี่มันไซส์กลางขอใหญ่กว่านี้
เล็กก็ไม่ได้ อันใหญ่ก็ไม่ได้เฮ้ย
ฮะ
ฉันอยากจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เสียว นายรู้จักช่อง James t ยี่สิบสี่ไหมเขาดังมากเลยนะ มึงคุยกับใครวะ
เข้าใจไหมเจต้องการแบบห่ำใหญ่ๆล้ำๆดำๆแบบที่คนโลกไม่มี
เออ อย่างวันนี้ก็ต้องหำผมแล้วล่ะ
นายรู้ไหมว่าแถวรัชดาปิดยัง
อยากฟังเพลงคือความสุข
ไม่เอาคุก
อยากฟังเพลงคือความสุข
มึงจะเอาคุกให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ขอฟังเพลงคือความสุข
ทำไมคุณไม่เปิดให้เขาฟังฮะ
มึงจะเอาคุกให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
รู้ไหมว่าผมคือใครฮะคุณอยากโดนจับไหม
กูรู้แต่มึงออกได้แล้ว
ทำไมทำไม
ออกเถอะ
มึงได้ยินกูพูดไหมกูไม่ออก
หวัดดีฮะหนูชื่อสมศรีฮะ
เออ เสียงแม่บอกกูอีกนะ โอ้ยมันเสียวมากเลย อยากให้คุณลองดู
เออขอดูยารักษาหน่อยสิ
อ่ะ นี่ไป
มึงเอารูปเรือยอมาให้กูดูทำไม
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ ยารักษาที่แบบโตๆอะ
อะไรโตๆวะ
หัวเด็กอะเข้าใจไหมหัวเด็กอะหัวเด็ก
อ๋อ กูเข้าใจแล้ว
อ่าใช่ถือเลยถือเลย
พ่อหนุ่มจับหำให้ลุงด้วยนะ ลุงต้องการ
ไม่ กูไม่มีทาง แล้วมีหินซ่อนเงินเมียแบบเนียนกว่านี้ไหม
ฉันมาขายโทรศัพท์ไอโฟน
ว่าแต่ตูดนายว่างไหม
วิธีการปลูกต้นไม้
อ๋อได้ ผมไม่ได้เจอคนดีๆคุณนานเลยนะ
ปลูกกัญชาน่ะ
ไม่ให้กูลาออก